สวัสดีค่ะพี่น้องพี่ ย่าฤทธิ์พาพี่น้องมาสีข้าวจ้ะมัน สีข้าว กินลาบเนื้อนำกันเด้อจ้ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศเนาะ ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้แดดฮ้อนแล้ว เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศในการสีข้าวเนาะ พ่อครัวมารอไปแต่เฮ็ดแนวกินแซ่บเลย เฮ็ดหยังครับ
เฮ็ดก้อย
เอาว่าเอิ้นพี่น้องแหน่
เอื้อนจั่งใด
มาเด้อพี่น้องกินก้อยก็ว่าไปตัว
บ่ทันแล้ว
เนื้องัวสดๆ มาเด้อครับ มากินก้อยนำกันเด้อครับ สีข้าวมื้อนี้ ให้สีข้าวซอยไอ้ฟุกแหน่เด้อครับก็ว่าไปตัว พ่อครัวเสื้อแดงแดงแหมคือหล่อแท้มีผู้สาวไป
โสด
บ่สนิท
โสดอยู่
บ่สนิท
เหรอ เดี๋ยวยาสิพาไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะ ในระหว่างท่ารถสี หน้าติดทาง สิอยากไล่จักหน่อยรถแล่นผ่านดู ในระหว่างเราท่ารถมาสีข้าวเราเดี๋ยวยาสิพาเบิ่ง บรรยากาศ ไปพลางๆเนาะจ้ะเนาะ
ถ้านั่งมากกูเจ้าเปลี่ยนไม่วันใดเด้อ
บรรยากาศ บรรยากาศตอนรอรถสี
ว่าข่อยอยากได้อีหลีเด้อมันข่อยบ่เล่นเด้อคันมันนั่นเจ้าไปเอาออกมาข่อยจะสอบแม่เจ้าขายสอบเท่าใดเจ้าก็ขายหรือข่อยสิเอาเขาน้ำหลานข่อยเปลี่ยน
ก็จอมันก็มีแต่ว่าผู้ขายมันไปบุ๊ก
หาขุดอีปู ท่ารถสีข้าวพี่น้องหารูก็ยาก บ่มี รถสีมาแล้วจ้ะพี่น้องรถสีมาแล้ว ตอนนี้เรากำลังเตรียมตัวสีข้าว บรรยากาศการสีข้าวพี่น้องอยากไล่จักหน่อยเด้อเสียงสีข้าวมันดังแฮงจ้ะ พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะ สอบข้าวเฮาสิได้ก็ได้ พอสมควรอยู่ค่ะพี่น้อง บรรยากาศการสีข้าวไม้พี่น้องผู้เพิ่นอยู่อั่นห่างต่างบ้านต่างเมืองเนาะจ้ะ มาให้เบิ่งเพื่อให้ คลายความคิดฮอดบ้าน จักหน่อย จ้ะ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าอลิสในเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไปเพียงเท่านี้จ้ะขอบคุณและสวัสดีพี่น้องสุขทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ